ยินดีต้อนรับกลับมา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกการรีวิว Ford Ranger 2025 รถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานพลัง สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะมองหารถกระบะเพื่อการทำงาน รถสายลุย หรือรถที่มีฟีเจอร์ทันสมัยสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Ranger รุ่นใหม่พร้อมเป็นมาตรฐานใหม่ในตลาดรถกระบะขนาดกลาง เริ่มกันที่ภายนอก Ford Ranger 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่กว้างขึ้น ไฟหน้าเลดทรง C-shape เชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัว ทำให้ดูมีความดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น กันชนด้านหน้ามีดีไซน์แบบตรงช่วยเสริมความบึกบึนและเพิ่มแอโรไดนามิก ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคม ซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอย 18-20 นิ้วที่แตกต่างกันไปตามรุ่นส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ RANGER แบบนูนบนฝากระบะนอกจากนี้ยังมีฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าและพื้นที่รองรับการทำงานที่เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ต้องใช้รถกระบะในงานหนัก ใต้ฝากระโปรง Ford Ranger 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร EcoBoost Turbo 4 สูบให้กำลัง 270 แรงม้า แรงบิด 310 ปอนด์ฟุตสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังมากขึ้น มีตัวเลือกเครื่องยนต์ V6 2.7 ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้กำลัง 315 แรงม้า และแรงบิด 400 ปอนด์ฟุต แต่ไฮไลท์ของรุ่นนี้คือ Ranger Raptor ที่ใช้เครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลัง 400 แรงม้า และแรงบิด 430 ปอนด์ฟุตมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 7,500 ปอนด์ระบบกันสะเทือนได้รับการพัฒนาใหม่ พร้อมโช้คอัพแบบ Adaptive และเทคโนโลยี Trail Control และ Terrain Management System ทำให้ Ranger รุ่นใหม่นี้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งบนทางเรียบและเส้นทางออฟโรด เมื่อเข้าไปภายในห้องโดยสาร Ford Ranger 2025 ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยยิ่งขึ้น แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอดิจิทัลขนาด 12 นิ้ว และหน้าจอสัมผัสขนาด 12 หรือ 15.5 นิ้วพร้อมระบบ Infotainment Sync 4A รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA วัสดุภายในได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังและไฟ Ambient Light ที่เพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสาร เบาะหลังได้รับการออกแบบให้กว้างขวางขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB-C ห่อลายจุดแท่นชาร์จไร้สาย และกล้องมองรอบคัน 360 องศาทำให้การขับขี่และการจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือ Pro Trailer Backup Assist ที่ช่วยให้การถอยพ่วงทำได้ง่ายเพียงแค่หมุนปุ่มควบคุม ในส่วนของราคา Ford Ranger 2025 ถูกตั้งราคาให้แข่งขันในตลาดรถกระบะขนาดกลาง โดยรุ่นเริ่มต้น XL คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 32,000 ดอลลาร์ให้สมรรถนะที่ดีและฟีเจอร์พื้นฐานครบถ้วน รุ่น XLT ที่เพิ่มฟังก์ชันและความสะดวกสบายมากขึ้น จะมีราคาประมาณ 38,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่น ลาเรียต ที่มาพร้อมอุปกรณ์ระดับพรีเมียม ราคาอยู่ที่ประมาณ 45,000 ดอลลาร์ และสำหรับสายลุยที่ต้องการสมรรถนะสูงสุด Ranger Raptor จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 56,000 ดอลลาร์ แต่สิ่งที่คุณได้รับคือขุมพลังแรงสุดออฟโรดเต็มรูปแบบและดีไซน์ที่ดุดันไม่เหมือนใคร โดยรวมแล้ว Ford Ranger 2025 เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องในทุกด้าน ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งการทำงานและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่พัฒนาใหม่และภายในที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีทำให้มันพร้อมท้าชนคู่แข่งอย่าง Toyota Tacoma Chevrolet Colorado และ Nissan Frontier ได้อย่างเต็มตัว และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดของ Ford Ranger 2025 คุณคิดยังไงกับรถรุ่นนี้ มันเป็นรถกระบะที่ดีที่สุดของปีนี้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง ถ้าคุณชอบการรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า